กราบสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนลำเพลินครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องของผมนะครับ เสี่ย เอ JO1 Official นะครับผมมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายนะพี่น้องกะพอดีอ่ามีการมีงานนะครับ มาบอกนะครับผมมาบอกให้พี่น้องได้เตรียมตัวได้วางแผนแผนในการเดินทางนะครับ เพื่อความอ่าอิหยังอ่ะ เพื่อความ เพื่อความสะดวกนะครับ แล้วก็เพื่อเวลาจัดสรรเวลาได้นะครับ ผมกะมาอัปเดตนะครับ ผมวันและเวลาจัดงานนะครับของทีมงานพ่อหมวดจุ๋มนะครับ ทีมงานเก้าพยัคฆ์พิทักษ์พ่อลูกคู่บุญนะครับ ผมกะพอดีเพิ่นได้คิวนะครับพาอีหลาและกะทีมงานชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาพบมาพ้อมามอบความสนุกสนานนะครับ ผมให้พี่น้องอย่างใกล้ชิดนะครับสองวันสองสถานที่ด้วยกันนะครับ สถานที่แรกนะครับ ผมเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ แสดงหม่องใดติครับพี่น้อง ผมกำลังสิบอกพี่น้องเอาเพิ่นแสดงที่ตลาดโชคอำนวยนะครับ ตลาดโชคอำนวยนะครับ อยู่ที่ถนนบางพลีตำลุนะครับ ผมตำบลแพรกษาใหม่ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นสถานที่กว้างขวางเป็นลานปูนอย่างดีครับ แล้วกันในงาน พี่น้องก็สามารถจอดรถได้แบบสะดวกสบายครับบ่เรียกเก็บค่าที่ครับ ผมจอดได้ฟรีตลอดงานเลยครับ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษเป็นสิ่งของแทนใจสมนาคุณให้พี่น้องที่เดินทางมาแต่เว้นนะครับ หนึ่งร้อย คนแรกนะครับสำหรับ หนึ่งร้อย คนแรกที่มาซื้อบัตรจองตั๋วเข้าหน้างานนะครับ พี่น้องจะได้รับวัตถุมงคลนะครับ เป็นอ่าพระรอดนะครับ ผมพระพิมพ์พระรอดนะครับ เป็นพระรอดลำพูนที่พ่อหมวดนะครับ เพิ่นให้การสนับสนุนและก็เอามาแจกเป็นสิ่งแทนใจนะครับ ผมเป็นที่ระลึกให้พี่น้องที่เสียสละเวลานะครับ มาให้กำลังแรงใจทั้งผู้จัดและก็ให้กำลังแรงใจทั้งอ่าอ่าหมอลำครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผมกะพอผ่านวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปแล้วนะครับ ที่ตลาดโชคอำนวยนะครับกะถัดมาอีกหนึ่งวันนะครับกะถัดมาอีกหนึ่งวันก็เป็นวันที่ ยี่สิบสามเนาะพี่น้อง เป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ก็เป็นวันเสาร์ ซึ่งเป็นวันเสาร์นี่ดีเลยพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ที่เอ่อเฮ็ดการเฮ็ดงานก็สิได้หยุดได้พักผ่อน <coughs> คลายเศร้าคลายเหงา เอาหอบร่างกายที่เมื่อยๆเมื่อยล้าคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆตื่นเช้าฟังหมอลำเนาะพี่น้องกะนี่แหละครับพาหัวใจของเฮาหอบหัวใจคิดฮอดบ้านเนาะไปหาหมอลำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ได้เลยนะครับ ส่วนสถานที่จัดงานหม่องใดครับบ่ไกลบ่ไกลจากหม่องผมอยู่เลยครับ เพิ่นจัดที่นี่ ตลาดนัดเรือบินนะครับผมตลาดนัดเรือบิน อยู่หม่องไหนวะติถ้าไอ้ตรงข้างเส้นถนนเทพารักษ์กมที่ สิบเจ็ด นะครับผมทางขึ้นไปบางบอนนะครับผมถนนเทพารักษ์กมที่ สิบเจ็ด ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับผมนี่ก็เป็นสถานที่กว้างขวางคือกันเนาะพี่น้อง สถานที่กว้างขวางเดินอ่าบักใหญ่ครับผมรองรับรถพี่น้องที่สิมาอ่าสามารถพี่น้องสามารถเอารถมาจอดหน้างานได้เลยหม่องจอดรถกว้างขวางสะดวกสบายและก็บ่มีค่าใช้จ่ายในการจอดรถนะครับ พี่น้องก็สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าเก้าเข้างาน เสียแค่ค่าบัตร สองร้อยบาท เข้างานจอดรถบ่ต้องห่วงครับฟรีตลอดงาน พี่น้องสิจอดโดนปานใดสิหรือสิท่าเบิ่งหมอลำเลิกส่งหมอลำกลับบ้านเลยก็ได้ครับบ่มีค่าใช้จ่ายอิหยังสักอย่างนะครับ อย่าลืมนะครับสองวันสองสถานที่นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดกับจะเป็นวันพฤหัสบดีนะครับที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เนาะแล้วก็ส่วนวันเสาร์นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เป็นวันเสาร์กะฤกษ์งามยามดีกับเพิ่นพาหมอลำขึ้นมาพบปะพี่น้องแล้วก็อย่าให้อ่าเสียความตั้งใจของผู้จัดเด้อพี่น้องก็ให้พี่น้องผู้ใดที่คิดฮอดบ้านนะครับ มาโต้ลมหนาว เบิ่งสาวฟังลำนำกันเนาะพี่น้องมาเต้ยเสดิร์ดมาเบิ่งระบบแสงสีเสียงและโชว์ใหม่ๆสคริปต์ใหม่ๆ เพลงใหม่ๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด และก็วันที่ ยี่สิบสาม นี่กะจัดโดยนั่นแหละครับที่บอกไปคือพ่อหมวดจุ๋มนะครับ พี่ใหญ่ของทีมงานเก้าพยัคฆ์นะครับ พิทักษ์พ่อลูกคู่บุญนะครับ เป็นพ่อฮักของอีหล่าอุ๋งอิ๋งและก็เป็นพี่ใหญ่อีกคนหนึ่งที่บอสให้ความเคารพนับถือนะครับ ผมเป็นผู้พิทักษ์องค์กรนะครับ ผู้พิทักษ์องค์กร ผู้พิทักษ์อีหล่านะครับ ผมให้ก็ให้พี่น้องมาให้ความฮักความแพงให้มาให้จังไดล่ะ มาให้การสนับสนุนนะครับกะเรียนเชิญนะครับบรรดายูทูบเบอร์ เจ โอ วัน และ เจ โอ ทู นะครับละแวก ใกล้ๆหม่องจัดงานหรือหม่องไกลไกลหม่องจัดงานที่พี่น้อง มีความประสงค์ที่จะเดินทางมาให้กำลังกำลังใจผู้จัดและกำลังใจหมอลำนะครับกราบเรียนเชิญมา ซอยกันครับมา ช่วยกันประชาสัมพันธ์และโปรโมทงานนี้ ให้เขาซาเขาลือครับผมว่าเป็น บ้านฮักพ่อฮักของอีหลาจัด ให้ แบบ ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เนาะพี่น้องให้ แบบคนเข้ามาเบิ่งซอยกันโปรโมททุกช่องทางเนาะพี่น้องก็ให้พี่น้อง มาครับผมมาซอยกันเป็นกำลังแรงใจเด้อมาหาอีหลามาหาบอสโจมาให้กำลังใจ ทีมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมนะกะ แล้วกะวันที่ยี่สิบแปดพี่น้องอย่าลืมวันที่ยี่สิบแปดสิฮอดแล้วนี่ วันที่ยี่สิบแปดสิฮอดแล้วอีกบ่กี่มื้อนะพี่น้อง อีกไม่กี่วันแล้ววันที่ยี่สิบแปดนี้ มาซอยกันเชียร์กันแชร์ถล่มคอมเมนต์และถล่มยอดแชร์ยอดเชียร์ยอดวิว เพลงใหม่อีหล่าลำเพลินก่อนแรกของอีหล่าที่ อีหล่า ได้ฮ้องโดยปลายปากกาผู้ประพันธ์อาจารย์บิ๊กภูมาลาแต่ ชื่อเพลง บอสโจเป็นคน ตั้งชื่อให้นะครับเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ผมไปฟังหน้าเวทีท่อนสั้นๆประโยคสั้นๆที่อีหลาฮ้องแค่นี้ก็ม่วนแล้วพี่น้องทั้งสนามตบมือเฮลั่นให้การตอบรับเป็นอย่างดีแต่กะ อีหลาสิออกเพลงแล้ววันที่เก้านะครับเอ้ยขอโทษทีครับวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนี้สามโมงเช้าก็หรือเก้านาฬิกาของเฮานั่นเองสามโมงเช้าหรือว่าเก้านาฬิกานะครับเป็นต้นไปซอยกันเบิ่งซอยกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันเชียร์นะครับบทเพลง ลำเพลินเพลงแรกใน ชีวิตของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง สาวสำน้อยคอยฮักนะครับเป็นบทเพลงที่บอกเลยทั้งเพลง ดี นักร้องดี เอ็ม วี ดี เพราะว่าบอสโจ ทุ่มทุนครับเอาแดนเซอร์ทั้งหมด ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสามรถบัส ตรงไปที่เขื่อน อุบลรัตน์นะครับผมเพื่อไปถ่าย เอ็ม วี เพลงนี้ตั้งแต่อ่า จักโมง ตั้งแต่จักโมงบ่ตั้งแต่จักโมงนะแต่บ่ายบ่ตั้งแต่บ่ายโมงฮอด พุ่นล่ะครับแรงกักทุ่มเท ทุกคนทุ่มเทสร้างสรรค์ผลงานเพื่อให้ออกมาดีมาให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนลำเพลินได้เสพอรรถรสได้เสพ อ่าความสนุกสนานความม่วนความซื่นนะครับอ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้บ่มีหยังหลายฝากประชาสัมพันธ์งานของพ่อหมวดจุ๋มและก็ฝาก กันกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจ เพลงใหม่ของอีหลานนะครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักนับอ้าวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับ สวัสดีครับ